ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 14 เมษายน พ.ศ. 2567กราบสวัสดี FC ทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องครับครับกราบพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับก็รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเมืองเรื่อยๆยังท่านมีผู้มักก็ลงไปทุกเมื่อแหละครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมเสียอธิบายพ่อสังเขปด้วยครับพี่น้องครับ งัวทั้งช่องยูทูบเฮานี่เป็นงัวส่งฟรี200กิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับ ไกลก็200กิโลเมตรก็ส่งเด้อครับพี่น้องครับ ก็เว้าตรงๆก็ส่งทั่วประเทศแล้วครับพี่น้องครับว่าต้องมี ค่ารถเพิ่มให้ทั้งผมก็จะส่งให้ได้ครับพี่น้องครับถ้าอยากได้อีหลีก็ต้องคุยกันครับพี่น้องครับ ก็มี FC ทางไกลเนาะทางจังหวัดสุราษฎร์บอกเพิ่นคอมเมนต์มาว่าสุราษฎร์ส่งไหมส่งครับตั้งแต่ ขอบอกเป็นภาษากลางเนาะ ไกลสุดที่ทางคอกไปส่งก็ พังงาครับพังงาก็ไปมาแล้วครับนี่ครับจะส่งให้ได้ครับถ้าอยากได้อีหลีแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องมี ค่าน้ำมันครับค่ารถเพิ่มขึ้นด้วยครับพี่น้องครับวันนี้หันเข้ามาเลี้ยงงัวด้วยครับพี่น้องครับ เอาแม่แรกนี่ก่อน เป็นแม่สาวท้องแรก5 เดือนครับพี่น้องครับ ทับโค้มโตด้วยครับพี่น้องครับ ซึ่งละ700น้ำบานครับ เป็นงัวบ่มีไอ้ ตำหนินะครับเป็นงัวดีครับพี่น้องครับ แล้วก็ เป็นงัวอ่างางดูกหมูสูงกว่า125บวกครับพี่น้องครับ นี่ครับหนังหนาๆงัวปากคุ้ยสำหรับมองขายครับพี่น้องครับ17,000 บาทด้วยครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้200กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกัน ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ ก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ ผูกร้านไว้นะครับพี่น้องครับ หนังหนาๆเอาไปร้อยกินน้องเลยครับพี่น้องครับเป็นแม่สาวทองแรก งัวไทยกลางพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ผู้ทุนหน่อยๆครับพ่อเลี้ยงอยู่ครับ บัดนี้มาเมืองโค้แม่ลูกนี่ครับ เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรก แม่ก็เป็นไทยกลาง ลูกสาวเป็นลูกผสมบามัน อายุ3 เดือนนะครับพี่น้องครับ แม่สูง135บวกลบ2แม่ ติดโบสลูกโบสครบเครื่องนี่ครับพี่น้องครับ มึงจะชัดครับ สำหรับหมองขายก็20,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับบริการส่งฟรีให้เช่นกันครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้ข้างต้นครับพี่น้องครับ หรือพ่อแม่พี่น้อง สียกเมื่อนี้ก็ได้ครับงัว3 ตัว สี่หัวใจครับพี่น้องครับเอาไปในราคา35,000 บาทด้วยครับพี่น้องครับทั้งของเขาขายได้ราคานี้ครับพี่น้องครับขายไรเนื้อให้เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับมึงชิบเฮครับ กฎกติกาทั้งข้อกะว่างไว้เช่นเดิม อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจครับพี่น้องครับ มักอิหลีกะจองโทรมาครับ หลักอีกอย่างขอแนะนำดีๆจากทางคอกด้วยครับ บางที่ งัวเดินทางไกลๆ300-400 กิโลนี่อย่าเพิ่งไป ปล่อยออกไปเลี้ยงเด้อครับเพราะว่า มันก็เทิงแดดเทิงยืนไปเมียเนาะครับพี่น้องครับก็เอาไว้ในคอกเอาไว้ในคอกก่อนก็ได้ครับ ให้เพิ่นพักผ่อนจักมื้อสองมื้อกันจังปล่อยออกไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ ถ้างัวไทยเฮามันสิบ่ปานใดครับระยะการยืนนี่ครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้า งัวใหญ่ขึ้นมาน้ำหนักโตหลายขึ้นมานี่ การยืนโดนๆมันก็เมียครับพี่น้องครับมันก็เมียก็ต้องพักงัวมึงงัวครับคือว่าให้มันพักผ่อนกันนะครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่าสิไปผูกใส่แดดเลยนี่ก็บ่แนะนำเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับหันเข้ามาเลี้ยงงัวอีกครับพี่น้องครับ ถ้าท่าน ซื้อช่วงนี้ ดีหม่องใดว่าดีหม่องมันถืออยู่ครับพี่น้องครับ ราคากะ พ่อเลี้ยงพ่อไปพ่อมาครับ ราคาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าน่าลงทุนอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับผมกล้าท้ากล้าการันตีว่าสมน้ำสมเนื้อแน่นอนเลยครับพี่น้องครับนี่ครับฝากเป็นแนวทางท่านใดสนใจก็โทรมาได้ตลอด24 ชั่วโมงครับพี่น้องครับทางทีมงานเฮาก็ส่งให้ได้ครับบ่ได้หยุดครับพี่น้องครับโทรมาได้เลยครับพี่น้องครับเพราะว่าสงกรานต์ผมก็ส่งคือเก่าครับพี่น้องครับ ที่มักแม่ท้องที่มักแม่ลูกก็โทรมาครับ กับประมาณวันที่20ครับงัวใหม่ยังสิได้ไปจับเขามาครับพี่น้องครับเพราะช่วงนี้ก็ ข้าวบุญอยู่บ้านอยู่ครับพี่น้องครับอยู่บ้านบุญไหล บัดนี้ผมก็ต้อง บริการเชียงเสียงมานำครับ วันที่20จังสิได้จับงัวเข้ามาได้ครับพี่น้องครับนี่ครับฝากเป็นแนวทางครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ